เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้หลาย ๆ คนคิดเรื่องการทำบุญนะคะ อยากจะไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องอึดอัดใจนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ หลาย ๆ คนเบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากจะไปไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออยากจะไปนะคะทำสมาธินะคะ หลาย ๆ คนคิดเรื่องบ้านคิดเรื่องครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ คนนะคะ ช่วงนี้ใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับโรคหัวใจระวังโรคหัวใจกำเริบนะคะ บางคนกำลังคิดอยากจะไปเรียนต่อหรือไปศึกษาข้อมูลอะไรใหม่ ๆ นะคะ ช่วงนี้สุขภาพของคุณระวังสายตาคอบ่าไหล่นะคะ จะมีปัญหานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดงนะคะ สีแดง สีเหลือง สีเขียวให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ 3 8 4 1 3841 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ